สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับแป้งนะคะแล้วก็ช่อง Ford Daily Life ค่ะ วันนี้เราอยู่กับเจ้าตัว Standard หัวเดียวนะคะ ราคาจัดจำหน่ายค่ะ อยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดพัน นะคะ เดี๋ยวแป้งพามาชมนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างค่ะสำหรับคันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นกระบะสร้างตัวได้เลยหากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจกระบะไว้ใช้งานนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันค่ะ ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเลยค่ะแล้วอย่างที่แป้งบอกไปนะคะ คันนี้ราคา เจ็ดแสนเจ็ดพัน ค่ะ มาด้วยแรงม้านะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะคะ คันนี้นะคะก็มีให้เลือกอยู่หลายสีเลย แต่คันนี้ที่แป้งจะพามาชมนะคะ ก็จะเป็นคันสีดำค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะสำหรับทางด้านหน้านะคะ นอกจาก กระจังหน้าที่มาหล่อๆใน Next Gen นี้นะคะ ก็จะได้กระจังหน้าแบบนี้เลย ไฟ multi reflector นะคะ ก็จะได้ไฟหล่อๆแบบนี้นะคะ ทางด้านล่างนะคะ ตรงนี้เรามีช่องไว้ให้หากลูกค้าท่านใดนะคะ อยากใส่เป็นไฟตัดหมอกเพิ่มเติมนะคะ แจ้งแป้งได้เลยค่ะ ทางด้านล่างนะคะ ก็จะยังมาพร้อมกับห่วงลากจูงทางด้านล่างนะคะ ห่วงลากจูงของเรานะคะ ก็จะเชื่อมกับแกนกลางของตัวรถนะคะ ก็ จะทำให้แข็งแรงมากขึ้นนะคะ หากใครไปใช้ในสวนนะคะ คันนี้เป็นอีกหนึ่งคันตอบโจทย์ได้เลยค่ะขยับมาทางด้านข้างของตัวรถนะคะ ก็ยังจะมาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะ เป็นคิ้วล้อสามนิ้วค่ะ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ แล้วก็แม็กกับยางนี้นะคะ ก็จะเป็นแม็กกับยางเดิมจากโรงงานค่ะ เป็นขนาด สิบหก นะคะ เป็นล้อแม็กขอบ สิบหก ค่ะ ขนาดยางนะคะอยู่ที่ สองห้าห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก นะคะ ก็จะได้แม็กกับยางขอบ สิบหก แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกับแก้มด้านข้างนะคะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ พร้อมไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะก็จะไม่ได้ให้มาพร้อมกับบันไดนะ แต่ก็สามารถเปิดขึ้นรถได้ง่ายๆเช่นกันนะคะ ตัวมือจับของเรานะคะ ก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ ข้อดีของการที่เป็นสีดำด้านนะ ก็คือเวลาเราจับบ่อยๆ ใช้งานบ่อยๆนะคะ ก็จะไม่เกิดรอยขีดข่วนนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะคะ สำหรับทางด้านหลังนะคะ ก็จะมาพร้อมกับตัวด้านหลังนะคะ ที่เห็นอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นตัวราวค่ะสำหรับรัดผูกมัดสิ่งของนะคะ แล้วก็มีช่องนะคะสำหรับติดอุปกรณ์เพิ่มเติมหากใครนะคะ อยากไปใส่ตัว roll bar หรือว่าอยากไปใส่อุปกรณ์ติดตั้งเพิ่มนะคะ ก็สามารถใส่ได้ค่ะ แล้วก็เวลาถ้าเราส่งมอบลูกค้านะคะ เราก็จะติดตัว liner ไปให้ด้วย liner ของเรานะคะ ก็จะเป็น liner แบบเรียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ranger รุ่นไหนนะคะ เป็น liner แบบเรียบ แล้วก็ขนาดของตัวท้ายกระบะของเรานะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ ก็สามารถใช้งานได้ดีเลย สามารถบรรทุกสิ่งของได้เยอะด้วยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ แป้งก็จะมีโปรโมชั่นนะคะ ใช้เงินออกรถน้อยมาให้ด้วย หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถ add ไลน์ ไอ ดี หรือเบอร์ติดต่อแป้งมาคุยกันได้นะคะ หรือว่าจะมาดูตัวรถจริงก็ได้ค่ะ add ไลน์มาหาแป้งนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้แป้งด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าคลิปหน้ามีอะไรน่าสนใจกันอีกบ้างค่ะสวัสดีค่ะ
Hey.